สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Plants vs Zombies นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Plant ตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งอัปเดตมานะคะ ซึ่งเขามีอีเวนต์ให้ทดลองเล่นกันอยู่ในหน้าอีเวนต์นะคะ โอเค เจ้าตัวที่เราจะมาเล่นวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Rhubarbarian นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Rhubarbarian กันก่อนนะ เขาบอกว่า Rhubarbarian เนี่ยมีความสามารถพิเศษตีลังกาไปข้างหน้า แล้วก็นี่เลยสามารถที่จะ stun ซอมบี้นะคะ แล้วก็ชกซอมบี้ให้ออกไปจากสนามหญ้าของเราได้นะคะ แต่ว่ามีเวลาจำกัดนะคะ โอเค พูดไปเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าอีเวนต์แล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ Play with Rhubarbarian นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน map ของอียิปต์นะคะ เขาให้ตัวเม Rhubarbarian นะคะ แล้วก็มีน้องวอลนัท แล้วก็ตัวผักกระหล่ำเราลองวาง Rhubarbarian ตรงนี้ดู โอ้โห นี่ไงตีลังกาไปข้างหน้านะคะ โห เท่มากเลยอะ แต่แล้วเขาก็จะอยู่ข้างหน้าตลอดเลยอย่างนี้หรอ เขาไม่ได้ตีลังกากลับมาเหรอเนี่ย โห เท่มาก เอ้า หายไปแล้วนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือเมื่อกี้นะคะ หายตัวไปน่าจะประมาณสัก 20 วินาทีนะคะ โอ้ย ตายแล้ว ซอมบี้กำลังมาค่ะทุกคน ขวางไว้ก่อน ขวางไว้ก่อน เอาละเราจะใช้ Rhubarbarian จัดการ มีความชกที่แรงมากนะคะ ชกทีเดียวกระเด็นเลยนะตัวนี้ โอ้ คุ้มมากๆเลยอะรู้สึกว่าถ้ามีตัวนี้นี่คือเราก็ แถวนั้นก็คือเหมือนปลอดภัยเลยนะคะกำจัดตัวที่อยู่ด้านหลังของแถวนั้นก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ข้างหน้าเนาะ อุ๊ย มากันใหญ่เลย จะรอดหรือเปล่า แถวตรงกลาง อยากลงแถวตรงกลาง ได้ลงแถวตรงกลางก่อน มาแล้วยัง โอเค แบบนี้ก็ไม่น่าห่วงแล้วค่ะ สุดยอด ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะมีเวลาจำกัดจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็จุดที่วางเนี่ยก็ควรที่จะแบบอยู่ด้านหลังๆของสนามนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีตัวไหนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะจัดการได้เนาะ โอเค จบแล้วชนะแล้วนะคะทุกคน มาต่อกันรอบต่อไปกันเลยนะคะ นี่มีน้องโปเตโต้ตัวนี้ โอ้ น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Rhubarbarian ของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเรืออับปางนะคะ วิมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีซอมบี้แค่หนึ่งตัวเนี่ย เขาก็จะรีบวิ่งมาใช่ไหม จัดการซอมบี้ตัวนี้ไปนะคะ ปลูกผักก่อน เดี๋ยวกินมันไปก่อนนะกันนะ เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน นี่ จัดการวางน้องอ๋อเขามีระยะโจมตีเหมือนกันนะคะ อาจจะแบบ เราอาจจะวางไกลไปหน่อยนะคะ ระยะโจมตีเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่3ช่องนะคะ ช่องวางที่ประมาณ3ช่อง อ้าวจริงด้วย โอ้ สุดยอดเลยค่ะ แต่ถ้ามีอะไรขวางอยู่ก็จะไม่ได้วิ่งผ่าไปนะคะ ซอมบี้ตรงนี้มา แถวนี้ โอเคกินมันไปก่อนแล้วกันนะ อุ้ยรอบนี้เนี่ยมีลุ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย จะไม่ผ่านนะเนี่ย นี่นะคะ เราจะวางตรงนี้ ระยะโจมตีของเขาเนี่ยก็จะมีด้านหลังได้ด้วยนะ แต่ว่าอยู่ที่ประมาณ3ช่องนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีเว็บต่อไปแล้ว ทุกคน สู้เขา แถวนี้เนี่ยน่าลงมากเลยอ่ะ โอ้ มันแถวยาวมากเลยนะคะ 3ช่อง อึ๊บ วาง ไปเลยจัดการ ทุกคนสตันนะคะ อ๋อ ตอนสตันก็สตัน3ช่องเหมือนกันนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะลงแถวนี้ด้วย แล้วก็แถวตรงกลางด้วยนะ โอ้ย เร็วเข้า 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 refresh ก็เร็วเหมือนกันนะคะ รอบหนึ่งก็เร็วมากเหมือนกันนะ ไม่เสียเวลารอนานนะคะ โอเค ให้กินน้องมันม่วงไปก่อน เดี๋ยวเราจะวาง ไว้ตรงนี้เลย ด้านหลังเลย ใช้เวลารอไม่นานเลย โอ้ย แถวตรงกลาง แถวตรงกลาง อันไหนนะ อันไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากัน โอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ วางอันนี้ลงไปก่อน แถวตรงกลาง แถวตรงกลาง อ้าว แถวตรงกลางเราเสียแถวตรงกลางไปนะคะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่ายังได้อยู่นะ โอเค โอ้ย รอบนี้ก็ เฉียดฉิวเหมือนกันนะคะ เสียแถวตรงกลางไปนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคพอรู้จักเขามากขึ้นเนาะ ไปเจอกันรอบต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มารอบที่3กันเลยนะคะ ดูซิว่าเราจะผ่านไปได้กี่รอบกันนะ
เอาล่ะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะเราเริ่มที่จะวางตัว Rhubarbarian ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้เขารอจัดการอยู่ด้านหน้านะคะ เราก็วางตัว Shooter เข้าไปด้วยนะ เสริมพลังกันนะคะ ตอนนี้ wave ของซอมบี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางตัว Rhubarbarian นะคะ ขวางด้านหน้าไว้เลยแบบนี้นะคะ อุ๊ย มาจากไหนแล้วเนี่ย โอ้แย่แล้วสิ ต้องชะลอไว้หน่อย โอ้เข้าไปจัดการด้านหน้าไปเลย ดีมากดีมากดีมาก อุ้ย มีตัวใหญ่ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะจัดการตัวใหญ่ด้วย ซอมบี้ตัวใหญ่ของเรา นี่แล้วก็บวกไปกับน้อง Rhubarbarian ของเราด้วยนะคะ น่าจะช่วยได้ดีทีเดียวเลยค่ะ โอ้เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าจัดการซอมบี้ตัวใหญ่ได้นะคะ แต่ว่าน่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันเนาะ นี่ช่วย stun ไปหนึ่งที โอ้ยมีตัวแกะมากินพืชเต็มเลยเนี่ย นี่ โอ้โห ตัวใหญ่หายไปแล้วค่ะทุกคน เยี่ยมมากๆเลยอะเผลอไปทีเดียว อ๋อ ด้านล่างมาอีกแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวขอ น้อง Rhubarbarian จัดการด้านล่างหนึ่งตัวนะ แล้วก็เสริมพลังไป โอ้ ข้างหน้านี่ ดูเหมือนว่าจะมีซอมบี้ตัวเล็กๆ อยู่ข้างหน้าตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการซิ ตายแล้วตายแล้ว แกะมากินพืชของเราเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย wave ครั้งต่อไปกำลังจะมาแล้วด้วย โอ้ยช่วยที Rhubarbarian เอ้าจะแกะมากินพืชเราหมดแล้วเนี่ย เราต้องใช้ระยะเวลารอค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะวางตัว Rhubarbarian ไว้ล่วงหน้านะคะ ก่อนที่เขาจะโจมตีก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้เริ่ม refresh กลับมาได้เร็วมากขึ้นเนาะ Pea Shooter ของเราก็เพียงพอนะคะ เดี๋ยวรอ wave ของซอมบี้ครั้งต่อไปนะคะ โอ้ยตอนนี้เราใช้พระอาทิตย์จนหมดแล้วนะคะ มาลองลุ้นกันว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่าเนาะ นี่ก็จะมีตัว power ช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะคะ โอ้โห อีกข้างหน้าอีกเยอะเลยอ่ะ ไม่รู้รอบนี้จะผ่านหรือเปล่าอ้าย ตัวนี้ ยักษ์ตัวใหญ่ช่วยหน่อย เอ้ย ไม่น่าทันแล้วค่ะทุกคน ทันไหมเนี่ย โอ้ยไม่ทันจนได้ค่ะแถวสุดท้าย แล้วก็แถวด้านบนอีก โอ้ย เป็นการ manage ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเคเราก็มาสรุปความสามารถของเจ้า Rhubarbarian กันเลยดีกว่านะคะ เจ้า Rhubarbarian เนี่ยเขาสามารถที่จะชกคู่ต่อสู้ได้ แต่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยต้องใช้ในระยะ 3 แถว แล้วก็จัดการ stun ตัวข้างหลังได้ 1 บล็อกนะคะ แล้วก็มีเวลาจำกัดประมาณ 20 วินาทีนะคะ refresh เร็วเหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลารอไม่นานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยเราก็จะขอให้สัก 8 คะแนนเต็ม 10 แล้วกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปฝึกต่อก่อนนิดนึงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ